ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแจ้งค่ะ มื้อนี้นะคะ สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งอีหยังค่ะ ขุมทรัพย์ในดินของเฮานะคะ หลังจากที่แบบว่าเฮาเอาเชื้อมาปล่อยไว้นะคะ ผู้ลางคนสงสัยถามมาว่า เอ้า ปลาห้าอย่างประโยชน์ 10 อย่างนี่ มันได้ประโยชน์อีหลีบ่ มันเกิดอีหลีบ่เห็ด ว่าซั่นว่า คอมเมนต์เข้ามาว่าเกิดอีหลีบ่เห็ด หรือว่าจกตา หรือว่าเว้าเล่นซื่อๆนะคะ ภาษาส่ำนี้นึงคือสิเกิดเห็ด เพราะฉะนั้นแล้วสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งนะคะ ว่าเกิดอีหลีหรือบ่เกิดอีหลี มื้อวานนี้ดิฉันทำความสะอาดสวนค่ะ ดิฉันก็เลยไปพ้อของดีค่ะ พ้อหลายเทื่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานทำหกๆ หม่องนี้ค่ะ บริเวณสวนชวนชมค่ะ เพิ่งได้แถวเดียวค่ะ พี่น้องนี่เห็นบ่ เพิ่งทำความสะอาดได้แถวเดียว สวนชวนชมของดิฉันค่ะ พุ้นน่ะ หกอึ้งตึงอยู่ นะคะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งคุณผู้ชมค่ะ บ่นึกบ่ฝันค่ะ ว่านางจะเกิดขึ้นมาอีกรอบที่สี่แล้วเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นรอบแรกเด้นี่ เกิดขึ้นมาอีก เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดอิหยังไปเบิ่งกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ว่าเห็ดอิหยังค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมานะคะ นี่ เห็นบ่นี่ ต้นยางนานี่พี่น้องนี่ นี่คือต้นยางนานะคะ นี่ต้นน้อยๆ นี่ สิ่งที่มันเกิดก็คือ ดิฉันนี่ทำความสะอาดมา ทำความสะอาดมาเนาะ ก็หลกหญ้ามา หลกหญ้ามา หลกหญ้ามา หลกหญ้ามาเรื่อยๆ หลกมา หลกมา รอบ รอบ รอบบริเวณนี้มา รอบบริเวณนี้มาเรื่อยๆ รอบมา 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 ก็เลยมาเหยียบ เอ๊ะ อิหยังโนนๆ เหยียบอิหยังโนนๆ เห็ดเผาะค่ะ คุณผู้ชมขา พี้เห็ดเผาะ เห็นบ่ค่ะ นี่ มาเหยียบนี่ ดิฉันเหยียบมันค่ะ เห็ดเผาะค่ะ พวกเนี้ย หน่วยใหญ่อยู่เด้ค่ะพี่ นี่ มันแก่แล้วเนาะค่ะ แก่แล้วค่ะ เห็ดเผาะค่ะ ดิฉันเหยียบมันลงตรงนี้เนาะ เอ้า ดิฉันว่าอิหยังเป็นโนนๆ ก็เลยเอาถกขาออก เห็ดเผาะค่ะ เบิ่งแน่เพีย ดอกบักใหญ่ค่ะ ปึงดึงปึงดางอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก เห็ดเผาะมันแก่แล้วค่ะ รอบก่อนนี่มันเกิดบักหลายหนึ่งค่ะ เกิดก็ได้ถ้วยน้อยพุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่กล้าเก็บเอา ให้มันเป็นเชื้อต่อพี้ บัดนี้ลามมาพี้พี่น้อง พี่น้องพี้ พี้ เห็นบ่พี้ ลามมานี่ก็เห็ดเผาะเด้นี่ นี่ อิหยังบุนี่มาเจาะกิน เมื่อวานยังบ่ได้มีแนวมาเจาะ นี่ก็เห็ดเผาะคือกันค่ะ นี่ก็เห็ดเผาะคือกันเนี่ย เนี่ย อันนั้นมากินมันพี่น้อง อันหอยทากมากินมันเมื่อคืนนี่ เมื่อวานมันหน่วยสวยๆ อยู่ ดิฉันมาพ้อเนาะค่ะ มีอีกบ่ หาเบิ่งดู แดดแน่เด้อค่ะ นี่ เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะ ถมไว้ค่ะ ถมไว้ ถมเชื้อมันไว้คือเก่า ถมเชื้อไว้คือเก่าค่ะ ขวดเบิ่งดูล่ะ มีอีกบ่ เอาแนวมาปกเชื้อไว้ เดี๋ยวอันหอยทากจะมากินหมดเนาะ ปกไว้ หอยทากจะมากินมันหมด ปกติมันเกิดอยู่ในนี่เต็มเลยค่ะ ดิฉันฝังไว้บักหลายหนึ่งค่ะ อันตอนที่มากักตัวที่แรกๆ เนาะคุณผู้ชมค่ะ คุณแม่บอกว่ามันเกิดสี่รอบแล้วว่าซั่น เกิดสี่รอบแล้วก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวเก็บเด้อ ปีนี้มันยังน้อยอยู่ เชื้อมันยังอ่อนอยู่ รอให้เชื้อมันแข็งแรงกว่านี้ก่อน นี่ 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 นี่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว บังแสงแดดให้พี่น้องก่อน นี่ เนี่ย เห็ดเผาะทั้งนั้นเด้นี่ นี่เห็ดเผาะทั้งนั้นค่ะ นี่ เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะค่ะ ฝังไว้ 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 ฝังเชื้อมันไว้ก่อน ฝังคืนไว้เนาะ ฝังเชื้อคืนไว้ค่ะ นี่ดิฉันลกหญ้าออกให้มันค่ะ ลกหญ้าออกให้นางค่ะ ลกขยะ ลกหญ้า นี่มันหกเนาะ ข้างล่างนี่ ก็มาลกหญ้าค่ะ จั่งใดจั่งปึ้งดึงขึ้นมา ปึ้งดึงขึ้นมานี่ คุณแม่ว่ารอบแรกเนี่ยเกิดบักหลายหนึ่งค่ะ เต็มเลย เต็มใต้ต้นนี่เลย เต็มใต้ฮ่มนี่เลย ปีกายนี่เนาะค่ะ เฮาไปเก็บเห็ดเผาะ บัดนี้หน่วยใดมันแก่ เฮาก็เอามาฝังไว้นะ ทดลองว่ามันจะเกิดบ่ หน่วยใดมันแก่ หน่วยใดแบบว่ากินบ่ได้นะ ข้างในมันไส้ดำแล้วก็เอามาฝังไว้ ฝังไว้ ฝังไว้ ทดลองว่ามันจะเกิดบ่ ปีนี้มันเลยเกิดค่ะ ทางเทิงก็เกิดเห็ดนั่นเลยเด้ค่ะ เกิดเห็ดน้ำมงน้ำหมากเลยเด้ค่ะ เหลือตั้งแต่เห็ดระโงกค่ะ ที่ยังบ่เกิดค่ะ เอามาฝังหลายคือกันค่ะ เห็ดระโงกแล้วก็เห็ดตะไคร้ เห็ดอื่นๆ หลากหลายเห็ด อันนี้คือใบที่ดิฉันตัดกิ่งออก ตัดกิ่งก้านสาขาออกนี่ มีประโยชน์นะคะ ใบยางนาค่ะ เอาใบยางนามาปกไว้ เพื่อที่สิแบบว่าให้มันเปื่อยย่อยสลายลงหม่องนี้ บริเวณนี้ ใบมันก็สิเป็นปุ๋ยปรับสภาพ ปรับสภาพดินให้กลายเป็นกลางนะคะ จากดินเป็นกรดก็สิเป็นกลาง แล้วบัดนี้ก็สิเกิดเห็ดค่ะ เดี๋ยวสิลกต่อไปอีก สิมีบ่บริเวณทางพี้ พี่น้องเนาะ โอ้ย สะออนหลาย ได้ผลอีหลีค่ะพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้ผล โน่นๆ นี่เด้ มีบ่ นึกว่าสิบ่ได้ผลเนาะ ป๊าดพี่น้อง เพีย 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 มาเจออีกแล้วค่ะ พี่ ดอกบักใหญ่บัดนี้ อันนี้แฮงใหญ่คักพี่น้องเอ้ย เพีย พี่แหม ป๊าดพี่น้อง เพีย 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 แฮงดอกใหญ่คักพี่น้องขา พี่ พุ้นน่ะ พี่ แม่นเด้อค่ะ พี่ เห็ดเผาะค่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง หลกมา หลกมา หลกขี้ดิน หลกหญ้ามา หลกหญ้ามา มาพ้อดอกบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ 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 สะออน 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 ฝังไว้ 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 เนี่ย หอยทากมากินมัน หอยทากมากินมัน เดี๋ยวสิไปหาดินมาถมไว้เนาะ เออ เดี๋ยวหอยทากจะกินเชื้อมันหมด เอ้ย เนาะพี่ ว่าแม่นสิบ่พ้ออีก ยังมีอีกอยู่พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน สะออนเนาะพี่น้อง เบิ่งดู หลกไปอีกเบิ่งก่อน มีอีกบ่ มันต้องมีล่ะแหม พี่เบิ่งหอยทากพี่ หอยทากมากินมันเพีย นี่หอยทาก หอยทากมาเลียกินมัน หอยทากมากัดกินมัน เนี่ย เอาหอยทากหนีก่อน เฮ้ย พี่แฮงดอกใหญ่ พุ้น พุ้นน่ะ หอยทากเต็มอยู่พี่น้อง มากินมัน โอ้ย แสดงว่าหอยทากมากินมันหมดแล้วพี่ พี่ พุ้นน่ะ หอยทากแหม เออ หอยทากมาลักกินเห็ดดิฉัน แต่ซังให้หอยทากแหม เก็บถิ่มกัน เก็บหอยถิ่มกัน สงสาร สิมากินเชื้อเห็ดดิฉันบ่ได้เด้ โอ้ย ห่าเอ้ย ทำความสะอาดไปเนาะ พุ้น คุณผู้ชมขานี่ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ พี่ หลกหญ้ามาค่ะพี่ บักหอยมาเจาะกินไส้มันหมดค่ะ เหลือแต่เปลือก <laughs> หอยทากหลายคักค่ะ พี่ เบิ่งแน่หน่วยนี้ให้ใหญ่คักพี่ บักหอยเจาะกินไส้มันเพีย พี่ บ่ให้มันเหลือฮากมันอยู่หั่น อย่าไปพลิกมัน เดี๋ยวสิไปเอาขุดดินมาถมเนาะ ไปขุดดินมาถมไว้ ไปขุดดินมาถมไว้ เบิ่งแล้ว
นี่ล่ะฝนตกมา มันก็เห็นเปลือก
หลกหญ้าออก มันอยู่นำอันหญ้านี่คุ้มมัน
ฝนตกเห็นเปลือกมันนะ จั่งค่อยฮู้จักว่ามันออก
พุ้นน่ะ พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เด้พี่ ใหญ่กว่าเหรียญ 10 อีกพุ้น อะมิโนโอเคพุ้น นี่หน่วยนี่ หอยกินมันหมดค่ะพี่น้องค่ะ มันสิเกิดหลายอยู่ หอยตัวกลมๆ นะ
งวดที่แรกได้เป็นถ้วยพุ้นแหล้ว
นี่เทิงขี้ไก่กือ มาเจาะกินนาง เพราะว่ามันบ่มีอาหารเนาะ มันก็จะมากินเห็ด ก็จะมาตามกินเห็ดเนาะ ทำความสะอาดออกให้นางค่ะ เอาตั้งแต่ใบ อันนี้มาใส่ ใบอัน ว้าย พี้หน่วยหนึ่งพี้พี่น้อง อุ้ย พี้พี่น้องหน่วยหนึ่งพี้ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่พี่น้องพี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย พี้หน่วยหนึ่งพี้ พี้พี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งนี่ ว้าย แม่นอีหลี แม่นอีหลี นึกว่าจะบ่แม่น พี้พี่น้อง เพี้ย แม่นคักพี้ เพี้ย เพี้ย เฮ้ย บ่ได้เอามาฝังไว้เด้อค่ะ บ่ได้จัดฉากเด้อค่ะ ของจริงของแท้ค่ะ เอาเชื้อมาปล่อยจริงอยู่ แต่ว่าหังบ่ได้เอามาจัดฉากเด้อนี่ นี่ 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 มันเกิดค่ะ ปีนี้เกิดแล้วนี่ เว้ย หน่วยนี่มันใหญ่นี่ นี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มันสิหลายอยู่เด้นี่ บ่กล้าขุดค่ะ ย้านเชื้อมันตาย ย้านเชื้อมันตาย มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่ อยู่นี่ก็สิหลายอยู่ เพราะว่าดิฉันเอาใบของมันนี่มาถมไว้เนาะ ดิฉันตัดใบมันลงมาจากต้น แม่นบ่นี่ อันนี้บ่แม่น โอ้ยเนาะ อุ้ย สะออนพี่น้อง สะออน ดีใจ ดีใจ สำเร็จค่ะ สำเร็จ สำเร็จค่ะ สำเร็จ ถือว่าสำเร็จไปเปาะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวปีหน้ามันก็คือสิเกิดหลายกว่านี้อีก เพราะว่า ปีนี้มันเกิดส่ำนี้เนาะ ปีหน้ามันก็สิเกิดหลายกว่านี้อีก เพราะว่าบ่เก็บมันนะคะ มันเกิดรอบที่สี่แล้วค่ะพี่น้อง คุณแม่บอกว่าเกิดรอบที่สี่แล้วว่าซั่น เอา อันนี้ผักหวานตัวนี้นี่ โอ้ย นี่ผักหวาน ผักหวาน ผักหวานป่านะคะ ปลูกผักหวานป่าสำกันไว้นี่ นี่ผักหวานป่านี่ ต้นผักหวานป่าตัวนี้ นี่ไม้สักมัน อย่ามันลกถิ่มเนาะ ผักหวานป่าเนาะ ตอนที่ดิฉันมากักตัวที่แรกๆอะเนาะ ดิฉันเห็นเต็มเลย บ่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่ง ลืมคาว บัดนี้มื้อวานนี้มาทำความสะอาด นี่มาหลกหญ้า มาหลกยูงนี่ล่ะ ก็เลยมาเหยียบ มาพ้อพอดีพี่น้อง มาพ้อมาเหยียบพอดี ก็เลยว่า เอ้า ว้าย เห็ดตัวนี้ เลยนึกได้ค่ะ พอนึกได้แล้วก็ นี่หอยทากมากินมัน พอนึกได้แล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่อนซ้อนพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย พุ้นขี้ไก่กือมาจอบถ้ากินมันเนี่ย เนี่ย ขี้ไก่กือแดงเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย จอบมากินมัน จะมากินเห็ดดิฉันบ่ได้เด้ คุณกิ้งกือคะ นี่ฉันฆ่าตายหมดเด้ ไปเด้อ เบิ่งดู อยู่ในนี่มีอีกบ่ เฮ้ย หลาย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  สะออนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางล่างนี่มีบ่พี่ มันต้องไหลลงมาพี้ละ เพราะหม่องนี้มันค่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันจะไหลเชื้อลงมาพี้ล่ะ นี่จั่งมาค่อยทำความสะอาดออกนี่ สะออนหลายนี่ เห็นซุมนี่ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นซุมนี่ล่ะมื้อวานนี่ นี่ เนี่ย เบิ่งแหน่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก เอาโลด อุ้ย เดี๋ยวไปส่วน เอาขี้ดินมาส่วนถมมันไว้เนาะ เก็บหอยออกให้มันหน่อย สิเอาขี้ดินมาส่วนถมไว้ บ่ให้เชื้อมันไหลหนี บ่ให้อันแมลงศัตรูพืชมารบกวนมัน ไปแล้วค่ะพี่น้อง อยากนำเสนอค่ะ นี่แหละค่ะ ป่าห้าอย่างประโยชน์ 10 อย่างของดิฉันค่ะ นี่ต้นยางนาต้นน้อยๆ หนึ่งเด้พี่น้องนี่ ปลูกได้ 3 ปีค่ะ นี่ปลูกได้ 3 ปี ปีกายนี่เอาเชื้อมาใส่ ไปเก็บอยู่โคกแหมค่ะ เห็ดเผาะออกหลายปีกายนี่ ก็เลยไปเก็บเห็ดเผาะมันออกหลาย บัดนี้หน่วยใดมันแก่กินบ่ได้เนาะ ข้างในมันดำก็เอามาฝังไว้ ฝังไว้ ขุดๆ ถมๆ ไว้ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก บ่ได้หมัก บ่ได้หยัง เอาหน่วยสดมันมาฝังไว้เลย บัดนี้ปีนี้ออกเพีย เบิ่งแหน่ โอ้ย สะออน พี่น้อง เบิ่งแหน่เพีย โอ้ย หน่วยใหญ่คักเด้อ พุ้น หน่วยใหญ่คัก มีอีกบ่ มีสองหน่วยส่ำนี้บ่ โอ้ย สะออน สะออนฮ้ายพี่น้อง หน่วยใหญ่คัก นี่ เหลือแต่ปงแต่เปลือก เนี่ย แม่นค่ะ อันนั้นกินมัน อัน หอยทากกินมันค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ให้พ้นจากโควิดสู่ผู้สู่คนค่ะ นี่ พุ้น บ่ทันได้ไปสำรวจต้นอื่นๆ ว่ามีบ่ พุ้นน่ะ เอามาใส่หมดทุกต้นเด้อค่ะ เอามาใส่ทุกต้นค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปสำรวจเบิ่งว่าต้นอื่นๆ จะมีคือกันกับต้นนี้บ่นั่น แต่ว่าต้นนี้มีแล้วนะคะ นี่ ดิฉันมาทำความสะอาด มาหลกหญ้าออกจากบักสีดา หมากอิหยังบริเวณนี้ มาทำความสะอาดออกจากบริเวณชวนชมของดิฉันค่ะ ก็เลยมาพ้อขุมทรัพย์พุ้นน่ะ ไข่โคโลเคเลอยู่ มาพ้อขุมทรัพย์ เอ้ย มาพ้อขุมทรัพย์ที่เจ้าของปลูกไว้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออน สะออน สะออนนี่ นี่ เดี๋ยวสิมาทำความสะอาดอีก ใบมันก็ให้มันร่วงอยู่นี่ เดี๋ยวใบมันสิปรับสภาพให้ดินเป็นกลาง นี่ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาทำความสะอาดหม่องนี้ออกพี้ ดงชวนชมดิฉัน หกอึ่งตึงอยู่ โอ้ย พุ้น เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคัก หกคัก หญ้า ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามไว้เด้อค่ะ